ยาพิษในโลก ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนถ้วยดื่มสำริด มีเครื่องดื่มใส่อยู่แล้วชนิดหนึ่ง สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น และรส แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งซึ่งกำลังร้อนจัด มีความร้อนระอุไปทั้งตัว เหน็ดเหนื่อย คอแห้ง กระหายน้ำมาถึงเข้า คนทั้งหลายบอกแก่บุรุษนั้นว่า นี่แน่ท่านผู้เจริญ ถ้วยดื่มสำริดใบนี้มีเครื่องดื่ม สมบูรณ์ด้วยสี กลิ่น และรส สำหรับท่าน แต่ว่ามียาพิษปนติดอยู่ ถ้าหากท่านต้องการดื่มก็ดื่มได้ เมื่อท่านกำลังดื่ม จักติดใจมันด้วยสีของมันบ้าง ด้วยกลิ่นของมันบ้าง ด้วยรสของมันบ้าง แต่ว่าครั้นดื่มเข้าไปแล้ว ท่านจักถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้น ดังนี้ บุรุษนั้นไม่ทันพิจารณาถ้วยดื่มสำริดอันนั้น ว่าจะควรดื่มหรือไม่ควรดื่มอย่างไรเป็นต้น รีบดื่มเอาดื่มเอาไม่ยอมวาง บุรุษนั้นก็ถึงความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตายเพราะเหตุนั้นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใด ในกาลอดีตก็ตาม ในกาลอนาคตก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นสิ่งอันเป็นที่รักที่สนิทใจในโลก โดยความเป็นของเที่ยง โดยความเป็นสุข โดยความเป็นตัวตน โดยความเป็นของไม่เสียบแทง โดยความเป็นของเกษม สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น ย่อมทำตัณหาให้เจริญ เมื่อทำตัณหาให้เจริญอยู่ ก็ทำอุปธิให้เจริญ เมื่อทำอุปธิให้เจริญอยู่ ก็ทำให้ทุกข์เจริญ เมื่อทำให้ทุกข์เจริญอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้น ย่อมไม่หลุดพ้นจากความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เราตถาคต ย่อมกล่าวว่า พวกเหล่านั้นย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ดังนี้แล